แม่ลำพึงใจบุญ ผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้ขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 7 บ้านหัวถนนใหม่ ตำบลทองหลาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก แรกเริ่มการก่อตั้งเป็นการทำเกษตรเหมือนชุมชนอื่น ๆ จนปัจจุบันกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนปลาร้าแปรรูปที่มีทั้งปลาร้าข้าวคั่วปลาดุก ปลาร้าข้าวคั่วปลานิลที่ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพในท้องถิ่น รับประกันความอร่อยและความสะอาดค่ะ ในส่วนของบรรยากาศของการเรียนรู้นะคะ มีการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ คือการปลูกพืชผักสวนครัว สมุนไพร ทำนา การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงเป็ดไข่ ไก่ไข่ และยังมีแหล่งน้ำไว้เพื่อสำรองใช้ในฤดูแล้ง ตลอดไปจนถึงการเลี้ยงปลาค่ะ ออมแกนิก สมูทการ์เด้น เป็นร้านกาแฟในสวนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลทองหลาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก หรือจุดสังเกตง่ายๆ คือคาเฟ่จะอยู่ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลทองหลาง มีบริการเครื่องดื่ม เบเกอรี่ ของทานเล่น และเมนูอาหารที่แนะนำคือ เป็ดย่างฮ่องกงสูตรกวางตุ้งย่างเตาถ่านหอมๆ บรรยากาศภายนอกร้านนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น สามารถนั่งมองธรรมชาติได้รอบๆทิศ อีกทั้งยังมีโซนเอาใจน้องๆหนูๆ คือโซนสัตว์เลี้ยง มีทั้งแพะ เป็ดไข่ ไก่ไข่ ทางร้านจะเปิดให้บริการเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา และจะหยุดทุกวันอังคารค่ะ ทองหลางคาแคร์แอนด์คอฟฟี่ เป็นคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่ในตำบลทองหลาง ที่เดินทางมาจากแยกบางอ้อประมาณ 300 เมตร ร้านจะอยู่ซ้ายมือ สามารถจอดรถได้ทั้งในร้านและนอกร้านค่ะ การจัดโซนของทางร้านมีทั้งโซนภายในร้านและโซนในสวนให้นั่งเล่น มีบริการเครื่องดื่ม เบเกอรี่ ของทานเล่นค่ะ และทางร้านยังมีบริการคาร์แคร์เอาใจสำหรับคนรักรถ เมื่อเข้ามาใช้บริการรับรองไม่ผิดหวัง ดูแลทุกจุดสะอาดแน่นอน แถมยังมีบริการเครื่องดื่มที่อร่อยอีกด้วย จากกว่ากว่าก๋วยจั๊บในสวน ร้านดีๆที่ขาดไม่ได้อีกร้าน ถ้ามาถึงตำบลทองหลางต้องมาลอง ร้านจะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 7 บ้านหัวถนนใหม่ เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิการ้านจะหยุดทุกวันจันทร์ ก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรเยาวราช รสชาติกลมกล่อม ทำสดใหม่วันต่อวัน และยังมีเมนูอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากก๋วยจั๊บคือ ข้าวหมูแดง หมูกรอบที่ถูกต้อง ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำราดฉ่ำๆ สเต็ก เมนูทานเล่น อีกทั้งยังมีเมนูเอาใจสายรักสุขภาพ สลัดผักทูน่า และสลัดไข่ต้มค่ะ ส้มตำบ้านตลาดสี่แยก ส้มตำร้านเด็ดในตำบลทองหลาง ที่ทุกคนต้องรู้จัก ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านตลาดสี่แยก คือร้านพี่หน่อย หรือที่บางคนเรียกว่าร้านพี่ร้อย เป็นส้มตำที่ถูกต้อง รสชาติอร่อยนัว บรรยากาศอยู่ติดริมคลอง มีเมนู signature ที่มากี่ครั้งก็ต้องสั่ง คือส้มตำปูปลาร้าตับหวาน น้ำตก ซุปหน่อไม้ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือไก่ย่าง แถมราคาที่นี่ยังสบายกระเป๋า ก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนบ้านคลอง 30 ร้านก๋วยเตี๋ยวลับๆในตำบลทองหลาง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านคลอง 30 ที่ขายกันมาอย่างยาวนานมากกว่า 20 ปี จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก ซึ่งจุดเด่นของทางร้านคือน้ำก๋วยเตี๋ยวที่มีรสชาติกลมกล่อม มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำตก และน้ำใส และที่ขาดไม่ได้เลยคือเย็นตาโฟ ราคาย่อมเยา เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้น ถ้ามาถึงตำบลทองหลาง แวะมาทานกันนะคะ และทางร้านจะหยุดทุกวันพุธค่ะ